ข้างหน้าค่อนข้างใหญ่เดี๋ยวหาที่ขึ้นรถแท็กซี่นะฮะที่น่าจะเป็นอันนี้บ้านรถกุญแจมีมัสยิดด้วยน่าจะเป็นทางออกตรงเนี้ยงงมากเลยอ่ะแม่
อยากลองกินแบบว่า
เคปับเนาะเดี๋ยวจะพาไปกินเคปับอ้าว
อยากกินกาแฟของที่นี่อ่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพาไปกิน
วันนี้สั่ง
เข้าเมืองก่อนละกันเนาะเดี๋ยวลองถามบริการแท็กซี่ที่นี่นะคะว่าเท่าไหร่ Hello we want to go to Taksim
Yeah, outside regular taxi outside.
How much is it
This is only V I P.
อ่า
Oh, only V I P right? Okay, like that. Thank you so much.
มึง แล้วแรกตามมาไม่ถึง
เดี๋ยวเราไปที่เอ่อข้างหน้าแล้วกัน regular
ตามมา เรียกอูเบอร์ปะ
ไม่ Uber เธอแท็กซี่กดมิเตอร์ธรรมดาเลยใช่ จริง ๆ แล้วว่ามันจะมีรถบัสเว้ยรถบัสไม่เท่าไหร่ไม่เกินร้อย
อ๋อเหรอ
แต่ว่าแท็กซี่ประมาณพันหนึ่งก็สิบเท่าแต่ว่าทีเนี้ยเนี่ยเราด้วยความที่เราไม่มีเวลาเยอะใช่
แต่ว่าเรามากันสองคนใช่ ไม่เป็นไรจ่ายจ่าย
เราหันหันกัน นะคะมาดามจอยวันนี้เป็นมาดามจอยจะรับผิดชอบนะคะ <laughs> มากับมาดามอย่าได้กลัวค่ะ
ใช่เรามาเที่ยวเราต้องจ่ายเท่านั้น
ใช่ เราชอบใช้เงินเนาะ
เฮ้ย เราชอบใช้เง
เอิอ
นเราต้องอย่าให้เงินใช้เราเราต้องใช้เงิน
ใช่ใช้เงิน นี่มันก็จะมี metro ด้วยนะคะทุกคน ไปทางนี้เลยเลิศๆจอยๆอืม อากาศไม่หนาวมาก อากาศดี
เย็นเย็นลมลม feel เหมือนเกาหลีเมื่อเดือนที่แล้วทุกคน
โอ้สวย สวยเลยสนามบินดี นี่ค่ะบรรยากาศสนามบินนะคะ ทางออกเก้า ไปแท็กซี่กับมิเตอร์นะคะ สวัสดีค่ะมาดาม
โอเค
โอเค
อันนี้กดมิเตอร์นะคะ
กดมิเตอร์ค่ะ อิสตันบูลตุรกี เป็นจรวดเครื่องบิน อุ้ยกองทัพ ตุรกี นี่เป็นวันวันแรงงานแล้วก็ถนนทักซิมเนี่ยมันจะปิดใช่ไหมดังนั้นเดี๋ยวเขาจะจอดแถวๆนี้นะฮะแล้วให้เราเดินไปที่โรงแรม คิดว่าน่าจะเดินไปไม่ไกลนะก็อีกนิดเดียวก็น่าจะถึงโรงแรมละ เพราะตอนนี้รถติดมากปกติรถมันไม่ได้ติดขนาดนี้
ต้องดู location
Over there อ่า stop here and walk to over there right
How much?
เดี๋ยวโอเคพอละ
โอเค
โอเค eleven โอเค
โอเค eleven
โอเค ครับแบ่งก่อนค่ะ โอเค
โอเค
thank you โอเค walk over there ส่ง ส่งให้ไม่ ส่งให้ไม่ถึงเราคือแบบ งงมาก ต้องเดินไปเองนะคะ ถนนมันปิดเดินไปฝั่งโน้นนะคะ เนี่ย โรงแรมเราจะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ข้ามไปเลยไหมคะ คนโดนแท็กซี่ตุรกีแกล้งอะ แรงมาก จริง ๆอะมันต้องมาอยู่ทักซิมไม่รู้เขามาปล่อยที่ไหนเว้ยแต่ว่าวิวสวยมากจากเนี้ยเดินไปโรงแรมคือสามสิบสองนาที มาถึงก็โดนแกล้งเลยอะแม่ แม่มันแรงมันแรงเกินอันเนี้ย เราก็กำลังจะไปดูวิวทุกคนดีนะแบบกระเป๋าเราส่งไปที่ซูริกอะไม่งั้นเราตายแน่เลย แต่ว่าเออเขามาปล่อยที่แบบวิวสวยมาก เดี๋ยวเราจะลองดูกันนะคะ เป็นวิวเนี้ยค่ะ ทางเดินคือแบบเฮ้อฮัลโหลตุรกี มันต้องอย่างนี้เลยไหมอะทางเดินเล็กมาก คือเราอะอยู่ตรงเกาะกลาง ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราข้ามไปฝั่งนู้นยังไงอะงงแล้วนะเป็นอย่างนี้ได้เลยเหรอ หรือเราจะไปเขา หรือเราจะตามเขาไปเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเขาก่อน แต่เราต้องไปฝั่งนู้นให้ได้นะ ประเด็นอะเขาข้ามแล้วว่าแม่เราต้องข้ามไปกับเขานะเพราะเราต้องไปฝั่งนู้นเราจะไปขึ้นรถไฟตรงเกาะกลางไปค่ะว้ายระวังรถนะ ระวังรถระวังรถมาไวมาก
มันมาไวมาก
เดี๋ยวเราต้องข้ามไปเกาะกลางให้ได้ก่อนอะ
ทำได้ปะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวแท็กซี่คันนี้ไปแล้วก็ไปเลยไปเลยแม่มามานี่ มาดามจอยเพราะคนก็ข้ามกันหมดเลยเนี่ยมันมีมันมีทางเข้านิดนึงไม่จำอ่ะ
ตำรวจจะจับเรา
ไป
ตำรวจไม่จับเรานะ
อันนี้แหละคือตุรกีทุกคน welcome ตุรกีงงมากครั้งแรกในชีวิตก็แบบฮะฮัลโหลเรารถเรารถเยอะขนาดนี้เราจะข้ามยังไง ฮัลโหล เดี๋ยวรอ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 จังหวะเนาะเออนี่เห็นไหมเขาก็ข้ามกันมาทุกคน เราก็ข้ามไปได้เอ้าเขาวิ่งอย่างนี้เลยเหรอว้ายแล้วรถก็ไม่จอดเลยชอบมากแม่แม่มาเร็วแม่อันนี้อันนี้อันนี้ถูกแล้วถูกจังหวะแล้ว ว้าย ไม่จอดไม่จอดสิไม่จอดแม่มาเร็วแม่มานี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 ่แม่เรารอดตายอยู่ใช่ไหมอ่ะ ที่นี่เขาไม่มีทางม้าลายเลย บรรยากาศดีมากทุกคน ตุรกีแบบ feel วิวสะพานพระรามแปดเนาะ เดี๋ยวไปตรงนู้นกันเขาเรียกว่าสวนสาธารณะอีเบเบนะฮะ เป็นเรือไหมหรือว่าเฉยเฉยเฉยๆเนาะ
อุ้ยเฉยๆอ่ะไม่เอาดีกว่า
โอเค thank you อ่า it's okay 괜찮아 요
เออ it's okay 괜찮아요
괜찮아요.
<laughs> ตรงนี้มันปิดถนนนะฮะแล้วทุกคนก็คือต้อง ลากกระเป๋าเดิน เดินกันมาเองเดินหมด นี่กาล่าสวยมากทุกคน เอาละ พอเดินแบบงงๆเป็นย่านแบบ คาเฟ่น่ารักมาก ดูดิทุกอย่างโอ้บรรยากาศ nice หรือเราจะแวะทานพิซซ่า
เออกินไหม
กินไหมอะไรแบบว่าลองท้องไหม
เออเออลองมา เออลอง
ดูอยากดูร้านอาหาร local ก็น่าทานบรรยากาศน่ารักมาก
กินไหม
ก็ได้นะ
คนละชิ้น
อืมเจ้า potato smashed potato เนี่ยมาคลุกกับชีสทุกคน น่ากินมาก ไปเลย แต่เราจะสั่งแบบให้เราเลือกเองนะคะ เราจะแบบสั่งว่าแบบเราจะต้องเลือกกี่อย่างแล้วแต่แล้วแต่ว่าเราอยากกินอะไรทุกคนดีมากเราจะเอามาอีกละ smash potato น้องนวด potato ผสม potato กับชีสอยู่ทุกคน น่ากินมากแบบใหม่สุดๆ sausage and one this, yes, and carrot.
And and this here we go uh this one. Yes, that's all. Yes, yes, both. บรรยากาศดีมากเลยค่ะมาดาม
เอ้ยดีมากจริงๆ
ดีมากจริง
มันเป็นมันแล้วก็เป็นอะไรมั่งก็ไม่รู้อะ
ขอชิมเป็นมันแบบ เป็นมันแล้วก็จะมีไส้กรอกนะที่เราเลือกไว้เมื่อกี้ทุกคน
อะไรอะ ผสมผสานเวอร์
อืม อืม
อืม
อืม กลิ่นแรงมาก กลิ่นแขกๆอ่ะ มันมีเชฟ
ดอกตอน
กลิ่นแขกเลย
แปลก
กลิ่นแรงมากมาก
เออ
ดีนะซื้อมาแค่ชิ้นเดียวอ่ะ นะครับมาดามรสชาติกลิ่นแขกตีเลยฮะไหวไหมฮะ
ไม่ไหวหรอก
บ่ไหวไม่ไหวแล้วใช่ไหม
พอแล้วนะ
<laughs> จะลอง <laughs> ไม่เป็นไรแล้วเนาะพอแล้วเนาะกึดเนาะ
ไม่เป็นไร
กึด <laughs> จะอ้วกแล้วแม่ มันเลี่ยนแบบ กลิ่นแขกกลิ่นแบบโอ๊ย แม่มือหน้าเราอาหารไทยเลยได้ไหมฮะ
โอ๊ยกู อะไรนะคะ
อาหารไทยเลยได้ไหมฮะ
ได้เลย มาม่าฉันมีอยู่ในกระเป๋านะ
<laughs> อาหารไทยต้องเข้านะ
ตอนนี้
วอฟเฟิลนะคะ How what อ่าโอเค strawberry อ๋อ strawberry อ๋อนี่เลย mix mix chocolate and raspberry chocolate ก้อนหินเอาก้อนหินด้วย one no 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 first one no no behind yes and strawberry and this one and the green one yes ยังคือเป็น feel แบบ feel เหมือนยุโรปเลยสวยมาก เนาะเออ feel ยุโรปเลยเขาจะเอารั้วกั้นแบบเนี้ย มาดามหรือว่าเราลัดตรงนี้ได้ไหมแต่ข้างล่างวิวสวยมากวิวตุรกีข้างหลังอ่ะมีตำรวจมากันใช่ปะแล้วคือซอยเนี้ยจะไม่ได้เข้าทุกคนนะคือเขาจะต้องเช็ค booking ด้วยนะแล้วก็เช็คชื่อโอ้โหแบบเข้มมากวันนี้ทุกคนแต่เป็น feel เหมือน feel ยุโรปเลยเนาะสวยเนาะตุรกีตอนกลางคืนนะข้างในคือตำรวจก็คือจะกั้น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 ตลอดเลยทุกคน ฉันงงงงงงงคนดูเยอะมาก หน้าโรงแรมเรามีตำรวจเซลฟี่ด้วยนะฮะ นี่ตรงนี้เลยโรงแรมของเราคือจะมีมีโรงแรมมีตำรวจเป็นแบบบอดี้การ์ดนะฮะทุกคน เลิศมากแต่ตำรวจตำรวจดูแลดีมากแม่แบบโอ้โห โรงแรมอุตริโฮเทล โอเค ข้างบนนะคะ เราอยู่ที่สตรีทฟู้ดทักซิมนะคะทุกคน และตุรกีทริปนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปตะลุยกินสตรีทฟู้ดตอนกลางคืนทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาตอนที่เป็นวันแรงงานของที่ตุรกีนะคะดังนั้นตำรวจก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ว่าเราจะทำเท่าที่เราทำได้นะคะร้านแบบสตรีทฟู้ดคือค่อนข้างเยอะมากๆเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปล่อนกินเรื่อยๆนะมาดามเมนูแรกอยากกินอะไรเคบับปะ ไปหาร้านเคบับทานกันมาดามไปกันค่ะมาค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นมัสยิดนะคะทุกคน ถือว่ายังคึกคืนอยู่เลยนะ ตอนนี้แบบขนาดสามทุ่มแล้วอะทุกคน
เป็นแบบโอ้เป็นบรรยากาศที่แบบว่าทุกคนคึกคืนออกมาเดิน
เขาบอกว่าหลายร้านมากที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าตำรวจเขาจะกั้นแบบหนักมาก นี่เบอร์นี้เลย ถ้ามาผิดจังหวะก็จะเจอเบอร์นี้เลย นี่เคบับร้านดังทุกคน โอ้ยโอ้ยน่ากินมาก คุณลุงผ่าโชว์แบบนี้เลยนะคะ นี่เขาก็จะใส่ใส่แป้งมาในนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาแป้งอ่ะ ไปไปดังไฟตรงนั้น เลิศเห็นไหมเอาไหมให้ไปดังไฟ ร้านนี้เขาดูใจดีมาก ดูสิ อ๋อเคบับ น่ากินทุกร้านเลยทุกคน โห ตรงนี้ก็น่าจะเป็นน้ำผลไม้นะ ผลไม้มีแต่ผลไม้ขายเยอะมาก
ว้าวเนื้ออู้หั่นเนื้อเนื้อดีมาก
มีเครื่องหั่นเนื้อเลย เอออยากกินเนื้ออยากกินเนื้อเหมือนกัน เนื้อดีมาก หั่นไปเลยคุณลุง ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นร้านแบบพวกของหวานตุรกีเธอมาดูสิ นี่เป็นลูกอมแบบลูกอมตุรกีนะคะ ตัวนี้จะเคยกินที่ดูไบแล้วหวานมาก เป็นอัลมอนด์ข้างในก็คือจะเป็นแบบน้ำตาลเป็น feel candy นะคะทุกคน เนี่ยมีช็อกโกแลตมีอะไรอย่างเงี้ยด้วย น่ากินมาก แต่ว่ากินอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าไวเชอร์ไวเชอร์เบาหวานต้องไปตรวจเบาหวานต้องเข้านะคะทุกคน
อุ้ยอีดอกเลี่ยนมาก
เรียนมากใช่ไหมคะจะบอกว่าถนนทักซิมเนี่ยจะคล้ายๆ feel แบบ feel เมียงดงบ้านเราหรือว่าถ้าเปรียบเมืองไทยคือสยามทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะหาร้านเคบับสักหนึ่งร้านเนาะเอาที่แบบว่าทำได้ อยากแบบอยากหาเคบับอ่ะอันนี้อันนี้ก็เป็นร้านของหวานนี่นะคะ ดูดิของหวานเยอะมาก เฮ้ยน่ารักมากดูสิ ของหวานน่ากินอ่ะ จริง ๆ มันอร่อยมากเลยนะ เธออยากซื้อกลับไปไหมล่ะ
ไม่เอาแล้วมึงจะเป็นเบาหวานแล้วตอนนี้
จะไม่หวานแล้วเนาะอืมดูสิ
อุ้ยเธอเห็นเราเลี่ยนมากเลยอ่ะอันนี้เลี่ยนมาก
โอ้โหเออเห็นเราเล่นมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบ candy เป็นลูกอมของเขานะฮะ ดูสิ น้ำตาลเบาหวานขึ้นแน่นอนเอาจริงป้าก็คงเป็นแบบ feel แบบร้านขายแบบทองหยิบทองหยอดบ้านเราอ่ะแม่ จริง ๆ แบบคน local ของเราอ่ะ ก็ joy แต่ว่าสมมติถ้าเป็นแบบต่างชาติมาเห็นมันก็อุ๊ยทำไมหวานจังก็คือน่าจะเป็นแบบ เป็น get feel feel เดียวกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาเคบับกินกันก่อนนะคะทุกคน street food ร้านเนื้อคุณลุงน่ากินมาก เอาเอาเนื้อเอาเนื้อหนึ่งไก่หนึ่งได้ไหมหรือว่า This is beef or sheep beef right
Can I order here or inside?
and this is Hello we order อันที่สองอันที่สอง เอาไซส์เอาไซส์ S ก็พอแล้วเนาะ
เออ S this one
ไซส์ S
S size.
and one avocado
Sorry, only orange juice and uh, pomegranate is ready.
อ๋อ
Sorry.
ดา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  ว้าว มาพร้อมแป้ง ขออนุญาตชิมเมนูที่ชื่อว่าเอสโตรนะครับ
เอโดเนอร์
เอสโตรโน อืม อืม
Tamam. Şimdi normale geçtim.
มีความเป็นเนื้อเนื้อทุกคนพี่เสียให้แป้งมาแบบ ให้แป้ง ที่ให้เหมือนให้มาห่อเองป่ะวะ
อันนี้คือ
ให้แป้งมาใหญ่มาก คนตุรกีเขากินแป้งเป็นหลักนะ Is it good? Very good.
Good, good, good.
Yeah. Hello.
Hello, hi.
Uh,
Ni hao.
yeah,
Ni hao.
สวัสดีค่ะ
Ah, good, good.
เขา nice นะ
แบบว่า อืมทำไน
อืมนี่กับแป้ง
ฮาบ้าเป็นแบบสวัสดี
Good, good.
อืม
ค่ะนะคะ
อืมใส่หอมด้วยนะอันนี้เป็นซอสมะเขือเทศไหมครับ
กินอย่างนี้ฉีกกินนะ
แล้วเป็นซอสพริกทุกคน
Tamam.
อืม เนื้อถือว่าอร่อยเลยทุกคนเนาะ เนื้อดีมาก
Arkadaşlar binler bin kokteyl kokteyl avokado yok.
อืม Is it uh how how to eat like this, right?
วิธี การกิน
Like this, yes.
Yes, like this and
อ่าฮะ
yeah.
Onu böyle böyle no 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 no.
No, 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 no. อ่า
This abela abela.
อ่า
Abela.
อาบราบราบรา
Abela. Ha ha kafa.
โดนตบตรงหัวอาบรา
อ่ะบดาวบดาว
Abela.
อ่าอาบราบรา like this
เอ อ
อ๋อ
Oh my god อ้า
แบบว่า
Maşallah.
อืมอืม
Maşallah.
อ่ะเธอเออ
น่ารักมาก
เธอฉันอยากลองอ่ะ
ต้องกินอย่างเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวโดนตบนะแม่
เออ
กินผิดโดนตบ
Porsiyon tavuk.
Good.
Nice.
Nice. นี่เราจะรับบทมาช่วยเขาทำงานนะฮะ
เขาจะให้ทำอะไรอ่ะ
Work
Yeah.
work together. โอเค วันนี้มาเป็นทำงานเลย
It, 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 it.
อ๋อ
อุ้ย
อ่าแบบแบบ อะไร
โอ้ยจริงแล้ว
Thank you. Oh, yeah.
อีดอก ตีเก่งมาก
Can can I do this? Yeah.
Yeah, yeah. Wait, wait.
Oh, okay. Wait, wait. Okay.
Wait, amcam bitirsin ondan sonra.
Okay. Wow. อันนี้เขาก็จะเอาไก่ไปตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวจะมาช่วยเขาขาย
วันนี้
I I I will help you to โอเค อ่ะแล้วเนาะ
อุ้ยตัดเค้กปะเนี่ย
Big chef. อ่า
เออ
Yeah.
อันนี้ feeling ตัดเค้กงานแต่งงานปะเนี่ย
Number one chef.
แน่ เออ เออสานสัมพันธไมตรี เดี๋ยวตัดเค้กปะ
İki tane yarım tavuğum var.
Thank you so much.
Okay, bye bye.
We will go back. Bye bye.
See you. Bye bye.
See you. Bye.
Bye bye.
Thank you so much. Bye bye. อ่า เดี๋ยวเราไปหาร้านอื่นอีกนะทุกคน วันนี้เราจะรับบทมาทำงานนะฮะ ร้านไหนที่มันตัดได้บ้างอะเธออุ้ยเอาเอาวัยรุ่นเอาเอาวัยรุ่นเยอะๆอุ้ยเอาร้านนี้เอาร้านนี้ด้วยแบบเนื้ออร่อยนะครับมาดามเอาร้านไหน อุ้ยร้านนี้ผู้ชายหล่อ
ไหนเออ
มาดามนี้เข้าไปเร็วนี่ผู้ชายหล่อเดี๋ยวเธอจะกินร้านนี้หรอผู้ชายหล่อเอาร้านที่ตัดได้ แม่ผู้ชายหล่อเหรอเข้าเลยเหรอมาดาม เข้าเลยเหรอ
One burger
เอา one burger เห็นไหม
one burger
เดี๋ยวผู้ชายหล่อแล้วเข้าได้เลยเหรอ เดี๋ยวเอาดีๆ
ก็เธอบอกก็ก็เข้าเราอุ่น
อุดหนุนเขาหน่อยเหรอ นี่ไงเอออุดหนุนเขาเลย โอ้ย one hundred เห็นไหมล่ะ
เลขอ่ะ
โอ้ยร้านนี้เราเข้ามาเพราะอะไรนะคะ
ผู้ชายหล่อ
ผู้ชายหล่อเขามาเลยเนาะ
ใช่
อร่อยไหมอร่อยไม่รู้แต่เข้ามาเลยเดี๋ยวเรามากิน
ไม่รู้ เราต้องลองเราต้องลอง
ร้านหนึ่งก่อน How to eat yeah เห็นไหมล่ะ แรงมากชะนีมันแรงมากสอนกินนะ
อ้าว
อันนี้เอาเนี่ยอันนี้ให้ลง
แกเขาจะให้คนอื่นสอนแล้วมันชีวิตสอนฉัน
อ่าอ่า
จะอ้าปากค่ะ
จะอ้าปากใช่ไหม
อ้าว
อ่าเข้าไปเลยเอามาเข้าไปเลย
right
no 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 อ่า
Oh, really?
อ๋อ
มึงอร่อย
ผู้ชายสอนน่ะ
มึงมันมาก
อืม อยากให้ผู้ชายสอนเป็นไงแต่คนแก่คุณลุงสอน
แต่เขาไม่ยอมให้คนแก่สอนกู
อ๋อชอบมาก
แต่เขามีการการตลาดนะเอาผู้ชายหล่อ
แต่ฉันว่าคน เออการตลาดเอาผู้ชายหล่อไปล่อข้างหน้า
เอาผู้ชายหล่ออยู่ข้างหน้านะคะตาหวานนะ
อืมการแบบ
ยิ้มหวาน
จะบอกว่าคนตุรกีอ่ะ joy มากเลยนะเนาะ happy มากทุกคนเขาถามว่ามาจากประเทศอะไรแต่ว่าเขาคิดว่ามาจากเวียดนามอะไรเงี้ย How old are you?
เออ ใช่ เออ
twenty-one.
อืม
โอ้เด็กมาก twenty-one
อ่า
ห่างกับเยมาดามสิบสามปี
กูก็รอบหนึ่ง ห่างจากฉัน
so <laughs> so guess how old is her? forty? โอ
โอ้
้
thank you
<laughs>
twenty six
thirty เท่าไหร่อ่ะ
thirty เออ thirty five
thirty-five
yes
thirty-five ยี่สิบเอ็ดกับสามสิบห้าห่างกันกี่ปีวะยี่
รอบหนึ่งอ่ะอีดอกเออ
รอบนึงเลยเหรอโอ้โหการตลาดเขาดีนะร้านเนี้ยการตลาดดีเดี๋ยวเราไปร้านอื่นกันดีกว่า
ก็ต้องเอาลิปมาทาเลยอ่ะคือต้องเอาลิปมาทาเลย
<laughs> Bye bye see you tomorrow
จริง
แม่ไปร้านไหนอีกอ่ะโอ้ยคนเยอะมากย่านนี้นะคะย่านเคบับหมดเลยเดี๋ยวไปร้านไปร้านที่แบบว่าเราสามารถหั่นได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเรานี่ทักซิมดอนเนอร์ตรงนี้ก็โหคนเยอะคนเยอะเลยโหแล้วคุณลุงห่าแบบโอ้โหไก่แบบฉ่ำมากอ่ะร้านเนี้ยเนาะร้านนี้ดูฉ่ำมากเดี๋ยวรอบนี้เราจะหาดูจากเอ่อร้านที่คนต่อแถวเยอะสุดนะคะร้านไหนต่อแถวเยอะสุดน่าจะแบบฮิตสุดนะคะชื่อว่าทักซิมโดเนอร์ทุกคนร้านตรงนี้เดี๋ยวเราจะสั่งเป็นเคบับไก่กันทุกคนเมื่อกี้เราทานเนื้อมาแล้วเนาะรอบนี้เราสั่งไก่เนาะ Hello one uh one chicken
What
one yeah
Oh, video var.
Hi video <laughs> yeah yeah I want okay is it possible
Two chicken wrap, yes?
I want one chicken wrap. I, I want to do
Okay, bro, no problem.
Okay thank you พี่สาธิตไม่รู้ว่าเขาจะให้ทำหรือเปล่าแต่ว่าน่ากินมากคุณลุงก็แบบว่าคุณลุงเชฟก็คือแบบโหตั้งใจคือข้างในไก่ข้างล่างเขาว่าเขาตั้งใจแบบเหมือนใส่เนย
โอเค เออเออ
ร้านอื่นเขาจะไม่ค่อยมีเนยนะคะทุกคนแต่ว่าร้านเนี้ยเขาห่อแบบห่อแบบแน่นมาก
เออเออเออ yes
อืมใช่ very good น่าจะร้อนมากแน่
อืมอืม
หล่อนะการตลาดนะเอาเราพอแทนเวลานี้ในนี้นะการตลาดของเรา
เออ
หล่อมาก
จริงเหรอนะ
เนี่ยพ่อหนุ่มตุรกีหล่อไหมล่ะ
พ่อหนุ่มตุรกี
เขาไม่ได้ทำ ไม่เป็นไรแต่ว่าเมื่อกี้เราได้ทำแล้ว
จริงเหรอ
อู้ฉ่ำมากแม่
เออตรงเนี้ยกรอบเวอร์
เคบับนี่นะมาแล้วใช่เคบับเป็นไงคะมาดาม
ใช่ปะเคบับ นี่เลยมายืนต่อคิวตั้งนาน
นี่เลยเคบับสดๆนานมากครึ่งชั่วโมงอ่ะกว่าจะได้
น่ากินมาก
กลิ่นคือเป็นยังไงคะรสเลยไหม
อืม
อร่อยไหมอืม ดีอยู่ไหมคะมาดาม อาชิซอเลยเนาะ นะคะ อืม อืม อร่อยมากไก่ย่างอ่ะจะเป็นแบบ feel ไก่ย่างบ้านเราเนาะ แล้วทีก็จะใส่แบบพวกเฟรนช์ฟรายมะเขือเทศ
อร่อยอ่ะ
อืม
วุ่นวายมากร้านเนี้ยค่ะ
ดีเลยบอลเรื่องมั้ง วุ่นวายจริงคนร้านป้าต่อแถวแบบครึ่งชั่วโมงหรือเราควรอุดหนุนน้องเดนิสเหรอ
เออ หืม
น้องเดนิสเนี่ยการตลาดเขาดีมากเลยเขาหล่อมาก
อร่อยอร่อย
นี่ยกให้หล่อที่สุดในตุรกีเลยนะ เนี่ยหล่อทะลุร้านไปเลยเนี่ย หล่อมากเห็นไหมล่ะ Do you have avocado? Hello, hello, my friend.
Welcome, how are you? Good, brother, we are the best.
I'm good. Avocado. But you are the best too.
What do you want, juice?
Yes.
What do you want, juice?
What do you want juice?
Granada, orange, apple, pineapple.
Orange, pineapple, avocado. Do you have avocado?
No, this avocado, no.
No.
Pineapple, okay.
Pineapple, okay. เอาเอา pineapple ไหมหรือเอาน้ำส้ม Pineapple ดีกว่าเนาะ Hello. Hello, good. I'm good. Wow.
Japan very good.
Nice. <laughs> Oh. Oh. Can I do? Can I? No.
Lazım biz.
อ่าโอเค ต้องใส่หมวกนะ น้ำส้มเนี่ย ที่เราสั่งน้ำส้มให้
Gel yanıma gel kız yanıma.
น้ำส้มคั้นสดๆ
Picture gidin picture ha.
Picture โอเคอ่ะ picture one two โอเค
Ha?
one two มา one two three โอเค
Picture, picture. Okay.
Merhaba.
Merhaba. How are you?
<laughs>
Thank you.
นี่เป็นเวลาสี่ทุ่มทุกคน นี่ไง ฮัลโหล เจอแล้วฮะโอ้ แฟน
Very good, very good, very good.
very good, very good. โอ้ แม่เล่นละคร ครับอะไรก็ ครับอะไรก็
อ๋อ อันนี้อะไร
เออให้อยู่
ไอศกรีมนะคะ
อร่อยเหรอ
ห้าร้อยอยากเล่นมากมายากลนะห้าร้อยอะ
มึงเดี๋ยวห้าร้อยเหรอ มึง
มึงอยากเล่นมากมายากล
มึงมาตัวนี้ห้าร้อยเหรอ
มายากลห้าร้อยนะคอนเทนต์ค่าคอนเทนต์นะ
นี่ตรงนี้ก็คือคือคืนมากเลยค่ะร้านขนมหวานอ่ะไปดูไหมนี่คุณลุงคนนี้น่าจะดังนะเหมือนเป็นแบบพิซซ่าเลยอ่ะ เออเป็นร้านของฝากจากอิสตันบูลเนาะเป็นแบบว่าสิ่งที่แบบมาถึงต้องซื้อเลย นี่แป้งขนมหวานหล่อมาก แม่ลองชิมได้ Can I try? โอเค นี่ตรงนี้ค่ะ อืม อร่อยไหมแม่นำ
อืมอร่อยอร่อย
มันก็ไม่ได้หวานขนาดนั้นมันเหมือนแบบ เยลลี่อะไรเงี้ย
เออไม่กินซื้อไปฝากผู้ชายดีกว่าโอ้ยหกร้อยเนี่ยอีดอก
เธอจะซื้อนี่หรอ ที่คันเล็กหกร้อยนี่สี่ร้อย ไม่ได้ถูกนะคะ
ไม่ถูกนะอีดอกแต่เหมาะมากกับแบบซื้อไปฝากผู้ชายผู้ชายแบบ
หรือว่าเราหรือว่าเราจะซื้อแบบพวกเป็นกล่องเล็ก
อือฮะ how much
ๆห้าร้อยได้อยู่
โอ้ยอีดอกอันนั้นก็หกร้อยแล้ว
เส้นเล็กๆก็มีอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นนี้ เนี่ยอันนี้ดูแบบขนมอร่อยกว่ากัน
อ้วนละ
เด็กตุรกี
เออ
ที่เนี่ยคือเขาชอบกินแบบพวกไฮ เขาชอบกินแบบพวกบราวนี่อะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ บอกเขาสวยมาก ของหวานนางมีเยอะมาก
ไม่เอาใช่ไหมเมื่อกี้ฉันกินอะไรอ่ะเฮ้ยฉันกินอันนี้
สี่ร้อยก็เออ
ใช่ปะ
อันเท่าไหร่วะ หันลงไปได้เท่าไหร่
เออ สามร้อยแปดสิบสองก็โอเคอยู่
สามร้อยแปดสิบสอง packaging ที่น่ารักมากทุกคนตอนนี้ขนาดแบบห้าทุ่มอ่ะคนยังเดินเยอะมากแล้วตอนนี้คือเกาหลีตอนตีห้าแล้วนะวันนี้เราก็เลยแบบเบอร์เบอร์นิดนึงเพื่อทุกคนเราทำได้ค่ะเราจะพาทุกคนมาดูตักซิมตอนกลางคืนนะคะถนนตุรกีคนเยอะมากเยอะจนตกใจเนี่ยแหละเนี่ยตอนห้าทุ่มเนี่ยไม่กลับบ้านกันหรอคะสาวโหตอนนี้คือเที่ยงคืนอ่ะคนยังแบบเดินกันเขาไม่กลับไปนอนกันหรอคะคือบางร้านก็ปิดนะบางร้านก็ไม่ได้ปิดบางร้านเปิดแบบเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงคือ Amazing มากทุกคนย่านเนี้ย feel เมียงดงเลยเมียงดงเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ร้านเสื้อผ้านี้ยังเปิดนะคะ ดูสิ คนคือคืนมากเนี่ย shop เปิดมีร้าน accessory ด้วยทุกคนและนี่คือบรรยากาศของอิสตันบูลตอนกลางคืนทุกคนจะบอกว่าคึกคืนมากถ้าเกิดว่าใครที่แบบมา land มาเปลี่ยนเครื่องที่อิสตันบูลคืนนึงหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากเที่ยวในอิสตันบูลนะคะแบบกลางคืนแบบเก็บสถานที่เล็กน้อยๆเนี่ยแนะนำย่านตักซิมก็คือครบเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปเตรียมตัวที่โรงแรมก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ทุกคนดูกันค่ะอุ้ยมีหอยแมงภู่ด้วยอ่ะมีหอยแมงภู่ถ้าไม่อิ่มก็อยากจะอุดหนุนอยู่นะแต่อิ่มมาก